บอกก่อน เงาะโรงเรียน ร่อนมากทุกคน ด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้รับชมคลิป สวยๆนะคะบรรยากาศดีๆไปด้วยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนี่ก็คือผักนะคะผักผงชูรสนี่คือต้น ต้นน้อยนาค่ะทุกคน เพื่อนเห็นปลาไหมคะ นั่นค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเห็นปลาไหม ทุกคนมีกล้วยด้วย นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี่ค่ะต้นแค่นี้ ต้นเล็กแค่นี้เองค่ะทุกคนนี่มีหนึ่งลูกนะคะต้นไม่นา เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะต้นแค่นี้ ต้นเล็กแค่นี้เองค่ะทุกคนนี่มีหนึ่งลูกนะคะต้นไม่นา เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีเนาะทุกคน มาดูปลาให้อาหารปลายามเย็นๆนะคะ เก็บผัก เพื่อนเห็นปลาไหมคะ นั่นค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเห็นปลาไหม อีกชื่อคือผักผงชูรสบ้านเรานี่แหละค่ะทุกคน บรรยากาศยามเย็นๆนะคะวันนี้เราจะมาให้อาหารปลาค่ะ อาหารปลาคือผักนี่แหละค่ะทุกคน สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านจ้าวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ ผักคะน้าเม็กซิโกหรือเขาเรียก เพื่อนเห็นปลาไหมคะ นั่นค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเห็นปลาไหม นี่ค่ะต้นแค่นี้ ต้นเล็กแค่นี้เองค่ะทุกคนนี่มีหนึ่งลูกนะคะต้นไม่นา เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ บรรยากาศยามเย็นนี่ก็คือผักนะคะผักผงชูรสนี่คือต้น ต้นน้อยนาค่ะทุกคน ปลาชอบกินมากทุกคนบรรยากาศ ตอนเย็นๆค่ะทุกคนบรรยากาศยามเย็นเนาะ เย็นสบายค่ะวันนี้ บอกก่อน เงาะโรงเรียน ร่อนมากทุกคน เพื่อนเห็นปลาไหมคะ นั่นค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเห็นปลาไหม ปลาชอบกินมากทุกคนบรรยากาศ ตอนเย็นๆค่ะทุกคนบรรยากาศยามเย็นเนาะ เย็นสบายค่ะวันนี้ปลากินพืชนะคะเป็นปลานิลปลาตะเพียนอะไรพวกนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาให้ปลานะคะ โยนไป ปลาตัวเล็กๆ กินเงาะดีกว่าทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ นี่ค่ะต้นแค่นี้ ต้นเล็กแค่นี้เองค่ะทุกคนนี่มีหนึ่งลูกนะคะต้นไม่นา เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ปอกก่อน เงาะโรงเรียน ร่อนมากทุกคน เพื่อนเห็นปลาไหมคะ นั่นค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเห็นปลาไหม มีหนึ่งลูกและอีก ค่ะทุกคนมีอีกหนึ่งต้นค่ะนี่ค่ะ น้อยนา นี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยมีอยู่หนึ่งลูก บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน มีหนึ่งลูกและอีก ค่ะทุกคนมีอีกหนึ่งต้นค่ะนี่ค่ะ น้อยนา นี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยมีอยู่หนึ่งลูก ปลาตัวเล็กๆบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ นี่ตรงนี้ด้วย นี่ก็กินได้แล้ว บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ปลาตัวเล็กๆ กินเงาะดีกว่าทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ อร่อย ด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้รับชมคลิป สวยๆนะคะบรรยากาศดีๆไปด้วยนะคะ เรื่อยค่ะทุกคนในสวนนะคะ เจอต้นเงาะละกินเงาะดีกว่าค่ะทุกคน กินได้หรือยังเรื่อยค่ะทุกคนในสวนนะคะ เจอต้นเงาะละกินเงาะดีกว่าค่ะทุกคน กินได้หรือยัง บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ให้ปลาค่ะ ก็ปลูกไว้ริมขอบสระนี่แหละค่ะทุกคนก็เอาไว้ให้เขากิน นะ บรรยากาศยามเย็นนี่ก็คือผักนะคะผักผงชูรสนี่คือต้น ต้นน้อยนาค่ะทุกคน บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน กินเงาะดีกว่าทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านจ้าวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ ผักคะน้าเม็กซิโกหรือเขาเรียกด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้รับชมคลิป สวยๆนะคะบรรยากาศดีๆไปด้วยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนี่ก็คือผักนะคะผักผงชูรสนี่คือต้น ต้นน้อยนาค่ะทุกคนเรื่อยค่ะทุกคนในสวนนะคะ เจอต้นเงาะละกินเงาะดีกว่าค่ะทุกคน กินได้หรือยัง บอกก่อน เงาะโรงเรียน ร่อนมากทุกคน สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านจ้าวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ ผักคะน้าเม็กซิโกหรือเขาเรียกกินพืชนะคะเป็นปลานิลปลาตะเพียนอะไรพวกนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาให้ปลานะคะ โยนไป สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านจ้าวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ ผักคะน้าเม็กซิโกหรือเขาเรียกด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้รับชมคลิป สวยๆนะคะบรรยากาศดีๆไปด้วยนะคะ ปลากินพืชนะคะเป็นปลานิลปลาตะเพียนอะไรพวกนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาให้ปลานะคะ โยนไปบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจมีหนึ่งลูกและอีก ค่ะทุกคนมีอีกหนึ่งต้นค่ะนี่ค่ะ น้อยนา นี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยมีอยู่หนึ่งลูก ปลาตัวเล็กๆเรื่อยค่ะทุกคนในสวนนะคะ เจอต้นเงาะละกินเงาะดีกว่าค่ะทุกคน กินได้หรือยังคนนี่ค่ะต้นแค่นี้ ต้นเล็กแค่นี้เองค่ะทุกคนนี่มีหนึ่งลูกนะคะต้นน้อยนา เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ บอกก่อน เงาะโรงเรียน ร่อนมากทุกคน ปลาตัวเล็กๆอีกชื่อคือผักผงชูรสบ้านเรานี่แหละค่ะทุกคน บรรยากาศยามเย็นๆนะคะวันนี้เราจะมาให้อาหารปลาค่ะ อาหารปลาคือผักนี่แหละค่ะทุกคนด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้รับชมคลิป สวยๆนะคะบรรยากาศดีๆไปด้วยนะคะ ให้ปลาค่ะ ก็ปลูกไว้ริมขอบสระนี่แหละค่ะทุกคนก็เอาไว้ให้เขากิน นะ สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านจ้าวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ ผักคะน้าเม็กซิโกหรือเขาเรียกเอื้อยค่ะทุกคนในสวนนะคะ เจอต้นเงาะละกินเงาะดีกว่าค่ะทุกคน กินได้หรือยังใหญ่อยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะต้นเล็กนิดเดียวนะคะทุกคนนี่คือต้นเขานะคะ